อยู่ไหนคะคุณพี่ริต้า
เพิ่งอัดรายการเสร็จ
อ่ะไปไหนมาวันเนี้ย
วันนี้ไปอัด
เหลามาดิ
เรื่องน่าสนใจมากนะ วันนี้
อือฮึ
ไปแชร์ความลับมาความลับของริต้ามา
อือฮึไปแชร์เรื่องอะไรมา
เกี่ยวกับเรื่องมูเกี่ยวกับเรื่อง
มูเตลูเนี่ยนะ
มูเตลูเนี่ยค่ะ
ศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย
แล้วริต้ามูมานานแล้วแต่ไม่ออกสื่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอบก่อนศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยเนี่ยมีมูเตลูแบบศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยเฮ้ยต้องเหลาต้องเหลาพี่เหลามาเลย
มีมู ง งใช่ไหม งงใช่ไหม
มันก็งงดิมันไม่เคยรู้ไงแล้วมันไม่เคยมีมันมีด้วยเหรอ
เขาเรียกว่ามูแบบร่วมสมัย
อ่ะแล้วมูยังไง
มูแบบร่วมสมัยคือต้องไปให้สุดมูขั้นสุดแล้วหยุดที่สำเร็จ
อ่ะ
พูดง่ายๆเราต้องเหล่าคือว่าเรามูเราต้องมูแบบว่า
งั้นต้องเหลา
สมดุลธาตุ
อือหือ
คนแต่ละราศีเนี่ยมันจะมีธาตุอยู่แค่4ธาตุแค่นั้นแหละ
อืม
คือดินน้ำลมไฟ
อืม
แล้วดินน้ำลมไฟมันก็จะมีคุณลักษณะพิเศษ อีก3อย่าง
อือหือ
คือพูดง่ายๆว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีความต่างกันอย่างบางคนเธอเคยได้ยินไหมแบบว่าไปเอาของแบบของขลังมาบางคนได้ผลบางคนไม่ได้ผล
อ่าฮะ อืม เออจริง
เพราะบางคนเนี่ยวันที่มูหรือว่าของที่มูเนี่ยมันอันนี้มันไม่ใช่ไง
อันหยุดก่อนเดี๋ยวขอถาม มูถูกจุด ถูกวันถูกจริตถูกเคมีอะไรบาประมาณนั้นปะ
ถูกวันถูกที่ถูกเวลาแต่คุณชอบลืมอะไรอีกอย่าง
อ่ะ อ่ะ ลืมอ่ะ
ถูกวิธีการ
วิธีการสำคัญ
ต้องถูกวิธีการแล้ววิธีการสำคัญนี่คือต้องยังไง
อืม
ต้องดูด้วยว่าเราเป็นแบบไหน
งั้นงั้นงั้น
เราเป็นแบบนี้เราจะไปมูแบบชาวบ้านได้ไหมไม่ได้
งั้นบอกเหอะ
มันไม่เกิดผล
12ราศีเนี่ยบอกเหอะอยากรู้ละ
เอาราศีอะไรก่อน
เอาเป็นกลุ่มธาตุมา
เอาง่ายๆนะเอาแบบขมวดรวมง่ายๆสั้นๆอย่างนี้นะ
เออ เออ เออ
กลุ่มธาตุที่จะแบบว่ามีผลเกี่ยวกับมูในครั้งนี้อย่างรวดเร็วเลยนะเห็นผลชัดเลยคือพวกธาตุดิน
อืม เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
ดาวที่สำคัญจุดโฟกัสที่สำคัญอยู่ที่ธาตุดิน
อือหือ
อยู่ที่ราศี
อือหือ
กันหรือว่า Virgo เนี่ยแหละแล้ว Virgo เนี่ยเขาจะมีดาวของเขา
อืม
เขาจะมีดาว Mercury ดาวพุธ
อืม
ดาวพุธแปลว่าอะไรแปลว่าการสื่อสาร communicate การติดต่อสื่อสารรับเรื่องรับราวรับสารส่งสาร
ประมาณว่าทวยเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งพลังธรรมชาติเนี่ยถึงแน่ไม่เสร็จถึง
ได้หมด คือถ้าไม่ถึงเขา ส่งจดหมายก็ไม่รับไม่ได้
อ๋อ
เขียนจดหมายแล้วจะส่งคนอื่นถ้าไม่มีเขา เราก็ส่งไม่ได้
ตอนนี้ประมาณท่านเทพธดาพุทธเนี่ยทำงาน
ท่านเทพดาวพุธส่งพลังมากถ้าตอนนี้ถือว่าเป็น
อืมอืม
เจ้ากระทรวง Delivery เลย
อ๋อแม่เจ้า
ถ้าเป็น Delivery นี่ยกให้กระทรวง Mercury นี่เลย
ว่าไป Delivery ทั้งหลายที่ต้องบูชาดาวพุธนะช่วงเนี้ยเอาว่าไป <laughs> อ่ะแล้วพี่บอกมันเลยบอกมันเลย
ใช่ถูกต้อง แล้วอย่างแล้วทำไมถึงแบบว่าแล้วแค่ดาวพุธแล้วยังไงมันไม่ใช่แค่ตรงนั้นไง
เออ เออ
มันมีเหนือกว่าตรงนั้นคือว่าณช่วงเวลาเนี้ยที่ดาวพุธกำลังแบบว่าเจิดจรัสอะไรตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ว่า
อืม
มีการย้อนกลับไปกลับมามันมีคำว่าดาวพุธ retrograde
เริ่มต้องอธิบายแปลจ้ะ
Retrograde เริ่มต้องอธิบาย retrograde แปลว่า
เออ
เดินถอยหลัง
เออ
แต่จริงๆไม่ได้เดินถอยหลังแต่เพียงแต่ว่าดาวมันมีเดินช้าเดินเร็ว
อ่ะ
ก็คืออาจจะเหมือนเดินถอยหลังแต่จริงๆไม่ใช่แล้วยังไงมันมีผลอย่างนี้คือว่าณจุดเนี้ย
อืม อืม
ถ้ามันมีการแบบว่าใช้คำพูดว่าเดินถอยหลังเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยณจุดเนี้ยมันจะมีการย้อนกลับไปกลับมา3รอบ
อืม
อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปแล้วก็กลับมาอีกทีจะใช้เวลาทั้งหมด3รอบแล้วเผอิญไอ้ที่จุดที่จะกลับไปกลับมาเนี่ยมันเป็นจุดโชคดี
อ๋อ
มันเป็นจุดที่ทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวพฤหัสทั้งดาวพุธแล้วก็ดาวใหญ่ๆอ่ะที่มีผลกับจักรวาลนะคะ
เอาง่ายๆจักรวาล
มาส่งผล
นะเข้าใจผล
ใช้คำว่าจักรวาลจัดสรรแล้วกันตอนเนี้ย
จะสั่นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
จักรวาลจัดสรรเรื่องอะไรเป็นพิเศษตอนนี้นะอยากจะได้อะไรมากที่สุดคนตอนนี้อยากจะได้เงิน
อืม เออนั่นน่ะสิ
อยากจะสุขภาพแล้วสุขภาพเรื่องไหนสุขภาพแต่ละคนต่างกันบางคนจะสุขภาพเรื่องเงินสุขภาพเงินบางคนสุขภาพความสัมพันธ์
อืม เออมันมีสุขภาพเงินสุขภาพ
บางคนสุขภาพงาน
ใช่เออเราพูดได้
เรื่องเหล่านี้จะต่างกันแต่ละคนใครจะอธิษฐานเรื่องไหน ต่างกันเลย
งั้นเคาะดีกว่าแต่ละราศีอ่ะอันนี้มูได้กี่ราศีบ้าง
ทุกราศี
ทุกราศีหมายความทุกราศีมูได้ใช่ไหม
ทุกราศีมูได้
มูได้ช่วงนี้ใช่ไหม
แล้วก็ณเวลาที่คุณมู
อืม
เวลานี้ใครได้เวลานี้ใครเป็นพระเอกเวลานี้ใครนำตามนั้น
บอก บอกวันหน่อยเหอะ
คนที่เป็นเอาอย่างนี้นะคะธาตุดินแล้วกันเอาดินก่อน
อืม ธาตุดินมีใครบ้างอ่ะ
ดินก็จะมีพฤษภมีมังกรแล้วก็มีกัน
อ่าฮะ
คนที่เป็นธาตุดินตอนนี้นะคะ
อืม
มูดีมากๆเลยดาวอะไร
อืม
ดาวพุธดาวพุธ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรคือโรสควอตซ์
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิอันนี้ใช่ไหมที่จะให้มูเนี่ย ขอ close up นะ
จะมูหรือไม่มูแล้วแต่ว่าริต้าทำแบบนี้
อ่ะ
มูแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาในส่วนของไล่แต่ละราศีเลยนะเพราะทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ย
ดาวพุธ
อ่า
ในเรื่องนี้ตอนนี้จะให้อะไรกับคุณคุณจะได้เริ่มต้นใหม่คุณจะได้อธิษฐานสิจ๊ะ ดาวพฤษภราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากได้เงินโดยเงินที่คุณจะได้จะมาจากการใช้ความสามารถพิเศษความชำนาญพิเศษสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณทำเมื่อก่อนฉันอยากทำอันนี้แต่ฉันไม่กล้าลงมือทำตอนนี้สิ่งที่คุณทำจะ make money ให้คุณ
อืม อืม อ่านี่คือกลุ่มราศีธาตุดินราศีแรกคือพฤษภแล้วต่อไป
พฤษภ มังกร
กลุ่มราศีธาตุดินราศีที่สองคือมังกร
มังกรนะ
เหลามา
ช่วงเวลานี้นะ
ครับพี่
เป็นช่วงที่คุณจะได้เกี่ยวกับเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการเรียนรู้การศึกษาฉันอยากรู้เรื่องนี้ฉันอยากเรียนเรื่องนี้ฉันอยากนั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
แต่ไม่ทำสักทีตอนเนี้ยจัดเลย
อ๋อต้อง
ไปเรียนรู้เพิ่มเลยเพื่อที่จะมาต่อยอดได
คิด คือคิด้และทำเธอ
คิดแล้วทำเรียนรู้เลยแล้วการเรียนรู้ครั้งนี้จะต่อยอดให้คุณเจริญเติบโตได้ในเรื่องไหนในเรื่องที่มันจะกลายเป็น skill พิเศษของคุณในอนาคต
อ่ะโอเค
แล้วจะเป็นช่วงที่คุณได้เจอคนต่างชาติต่างภาษา เป็นช่วงที่คุณจะมีการสมมุติถ้ามีสินค้านำเข้าส่งออกอะไรต้องมี
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางไกลๆเนี่ยดีมากเลย
อ่ะต่อไปธาตุดินอีกราศีหนึ่ง
อีกอันก็จะเป็นราศีกัน
นี่แหละ
ราศีกันเขาจะชอบแบบว่าถ่อมตัว
อืม
ฉันแพ้ฉันไม่แน่ฉันแพ้ไป
อือหือ
ฉันหนีก่อนนะ
อืม
ทำตัวเป็นลูกเมียน้อยอยู่นั่นน่ะ
นั่นไง
หยุด พอ
อ่ะ
เปลี่ยนลองสิ่งใหม่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเองถ้าคุณไม่ลองเองไม่เป็นไรเดี๋ยวจักรวาลจัดสรรให้คุณเปลี่ยน
ยังไงกันต้องเปลี่ยน
คุณจะชอบหรือไม่ชอบคุณต้องได้เปลี่ยนแน่นอนแต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะเปลี่ยนไปทางไหนอะมันดีกว่าไง
เปลี่ยนแล้วดี หมายความว่าช่วงนี้เป็นอย่างนี้
คุณต้องลองสิ่งใหม่ใช้คำนี้ลองสิ่งใหม่ในเรื่องไหนตัวตนคุณเลยเปลี่ยนทรงผมก็ได้เปลี่ยนการแต่งตัวก็ได้เปลี่ยนสไตล์ก็ได้โดยเฉพาะสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนการดำรงชีวิตในแต่ละวันของคุณน่ะ
เออ อือหือ อ่ะ
คุณไม่ต้องคิดอะไรมากคุณลองดูตัวเองคุณรักสุขภาพมากขึ้น
อืมกันจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นอันเนี้ยตอนเนี้ยพี่ริต้ากำลังบอกว่าตอนเนี้ยจักรวาลเป็นอย่างนี้ราศีที่จะโชคดีเป็นอย่างนี้แต่ในเรื่องของมุม
ตอนนี้ ใช่ คือว่าให้เน้นคือณเวลาแต่ละเวลาเนี่ยจะมีดาวโคจรต่างกัน
อืม
แล้วเวลาไหนที่เขาโคจรดีๆทำมุมดีๆกันเราก็ไป go with the flow ไปกับเขาดิ
อืม
จะไปต้านทำไมอ่ะ
โอเคอันนี้ก็สรุปโดยแบบว่าแบบลึกเลยนะ
คือถ้าไปกับใช่
ลึกในกลุ่มธาตุดินนะเมื่อกี้อยากรู้เดี๋ยวเพราะว่าต้องสรุปเดี๋ยวมันคนจะอึดอัดมากแล้วกลุ่มธาตุดินมูยังไงบอกหน่อยสิ
ธาตุดินนะ
อืม
ธาตุดินธาตุดินคือเป็นธาตุที่เกี่ยวกับ การไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงดินก็พูดถึงดินเลย
อืม ดินมันก็แน่นเหมือนนะ
ดินคือแน่นไม่เปลี่ยนเปลี่ยนยากแล้วดินมันดีกับอะไรดีกับน้ำน้ำคืออะไรน้ำก็คือจริงๆก็คือจิตวิญญาณเหมือนก็คือจิตวิญญาณของเรานี่แหละ
อืม ต้องทำยังไง อืม
จิตวิญญาณของเราเราจะต้องเปลี่ยนจิตวิญญาณเราจะต้องทำจิตวิญญาณของเราให้ดีขึ้นมูให้ดีขึ้นมูแบบไหนมูดินกับน้ำยังไง วันที่พระจันทร์เขาทรงพลัง
อืม
วันที่พระจันทร์เขาบอกเรานำทางเราว่าวันนี้คุณเริ่มต้นใหม่
อือฮึ อือฮึ
คุณเริ่มได้
อืม
อย่างเช่นนะช่วงเวลาเนี้ยวันที่จะเริ่มต้นใหม่ช่วงวันไหนดี ใกล้ๆนี้นะช่วงระยะเวลานี้นะจะเป็นวัน New Moon วัน New Moon ก็คือตรงกับวันที่7ที่จะถึงนี้
อืม อืม
ก็คือพรุ่งนี้ละใช่ไหม
7 กันยา
7 กันยาเวลา 7:51 แต่ว่ามันแค่เวลานี้เหรอไม่ใช่
มันมีหลายเวลาใช่ไหม
พอถึงเวลานั้นปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้นิววันที่7 กันยาเลย
อ่าฮะพี่
เราไม่ได้เริ่มวันนั้นเลยเรามีทริคไปอีกคือว่ารออีก2 วันครึ่ง
อือฮึ
ก็จะประมาณวันที่10 รออีก 2 วันครึ่งให้เขาเคลื่อนย้ายออกไปเจอแสงให้เริ่มต้นจริงๆก่อนเพราะตอนนั้นเหมือนกับว่าอยู่ในศูนย์อยู่ยังแบบว่าดำๆขมุกขมัว
อืมก็มีวันที่10 อืมอืม
ให้เขาเริ่มต้นจริงๆก้าวไปจริงๆแล้วเราใช้อาศัยเวลาช่วงนั้นนั่นแหละคือการเริ่มต้นจริงๆมันมีเทคนิคแบบนี้
อ๋อโอเค อ่ะ ตอนนี้ก็บอก เอานี่กูมิ่งก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้อันนี้เป็นของแถมแล้วก็ราศีธาตุน้ำ
อ่ะฮะ ธาตุน้ำก็จะเป็นพวก
กลุ่มราศีธาตุน้ำอ่ะ
กรกฎ
อืม
พิจิกแล้วก็มีน
ไหนเหล่ากรกฎหน่อยสิ
กรกฎพิจิกมีนเนี่ยจะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะเป็นการ สุขภาพดูแลสุขภาพหรืออะไรสุขภาพความสัมพันธ์
อือฮึ
สุขภาพความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรัก
พูดถึงธาตุลมพี่ลิต้าแล้วเหล่าบรรดาลมเนี่ยที่เสียงเป็นอย่างเงี้ยเพราะข้าพเจ้าธาตุลม บอกมาเลยนะ
ช่วงนี้นะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของธาตุลม
ราศีธาตุลมคืออะไรบ้าง
ธาตุลมก็จะมีพวกคุณมิถุนคุณตุลคุณกุมทั้งหลาย
เนี่ยข้าพเจ้าเลย
ทั้งลมทั้งหลายเนี่ยจะเป็นช่วงที่ว่าถ้าจะไปลมจะมา
อืม นั่นไง
<laughs> จะมีการเริ่มต้นใหม่
อือฮึ
จะมีการเริ่มบางคนอาจจะได้บ้านใหม่นะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอามิถุนก่อน
อ๋อไปถุนก่อน
มิถุนเนี่ยเขาจะเป็นการช่วงเริ่มต้นเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัย
อือฮึ
เขาจะเคลียร์เรื่องที่อยู่อาศัยได้
อืม
เรื่องที่อาจบางคนอาจจะต้องมีการย้ายบ้านบางคนจะกู้บ้าน
รวมถึงซ่อมปะ
ซ่อมบ้านตกแต่งบ้านทำอะไรเกี่ยวกับบ้านให้คุณสังเกตดูตอนนี้อยากชอบอยู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
อยากทำโน่นทำนี่ดัดแปลงโน่นดัดแปลงนี่แม้แต่กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์กับคนในบ้าน
อืม
มันเหมือนจะเริ่มลงตัวเริ่มเปิดใจคุยกัน
อืมอืม
ไอ้สิ่งที่มันคาใจคุยกันได้
แล้วก็
นะช่วงเวลานี้ต้องมูเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคือมันถึงบอกไงว่าเวลามูเราต้องรู้ว่าดาวมันไปทางไหน
มูยังไงอะพี่
เวลามูอ่ะเดี๋ยวบอกอีกเดี๋ยวบอกเอาให้รวมครบก่อนเอาธาตุลมให้ครบก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจร้อน
อ๋อเออ ว่าฉันอยากรู้เลยไง
ต่อไปเมื่อกี้ไม่ถูกแล้วใช่ไหมตุลเกี่ยวกับอะไรตุลตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า
ตน
พวกตุลสังเกตว่าช่วงนี้อยากจะสวดมนต์
อืม
อยากสวดมนต์อยากอยู่กับตัวเองช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่า เงียบๆคนเดียว อยากอยู่เงียบๆคนเดียวช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มแบบเรานิ่งว่ะ
อืม ยิ่ง
เรานิ่ง
นิ่งอย่างนี้อีตุนนิ่งอย่างนี้เนี่ยมูก็ยิ่งโอเคสิ
ใช่เป็นช่วงที่เขาเหมือนกับว่าเปิดรับได้ง่าย
เลิศ
เป็นผู้รับได้ดีมากๆเป็นช่วงที่พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงที่คุณจะวางแผนอะ
อืม
วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบอกนะ
ครับ
เมื่อทุกธาตุเมื่อกี้ที่พูดไปก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ การเริ่มต้นครั้งนี้มันไม่ ได้ว่าแค่เฉพาะระยะเวลานี้
อืม
แต่มันจะเป็นการดีต่อเนื่อง ยาวไปจนถึง ปีหน้าต้นปีเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในช่วงเวลาที่มีการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้สิ่งที่ดาวทำมุมดีๆกันดาวใหญ่เขามาแจมด้วยไง
อ๋อเลิศ อืม
มันไม่ใช่แค่เป็นนิวมูนของแค่พระจันทร์ไงแต่มีดาวใหญ่มาแจมแล้วการมาแจมของดาวใหญ่ๆที่มีผลกับเรามีผลกับโลกมีผลกับจักรวาลที่ไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ดาวใหญ่เวลาเขาส่งผลเนี่ยเขาส่งผลแบบนี้
อือหือ
ตอนนี้เขามาส่งผลในทางที่ดี
อ่ะโอเคตุลเป็นอย่างนี้
ตุลเป็นอย่างนี้ต่อไปกุม
อ่ะ
เนี่ยจะเป็นช่วงที่ว่ากุมเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ากุม ปีหน้าเลยนะคะ มันจะเป็นจุดโฟกัสอยู่ที่กุม
อืม
ตอนนี้นะ รีบทำอะไรได้รีบทำด่วนเพราะตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่กับคุณแล้ว
อือหือ
เขาจะเปลี่ยนไปอยู่กับราศีมีน เดือน พฤษภาคมปีหน้าตอนนี้ทำอะไรได้รีบทำเปลี่ยนอะไรได้รีบเปลี่ยน
หมายความว่า รีบทำแล้วก็เก็บเกี่ยว
เพราะสิ่งดีๆอยู่กับคุณ ถ้าคุณไม่ทำคุณเสียโอกาส
อืม
ตอนนี้เราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
โอ้ ต้องไปบอกเพื่อนละเพื่อนราศีกุม
ต้องทำยังไงบ้างคนที่เป็นกุมตอนนี้ให้สังเกตดูว่า
อืม
ณช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่เขาเรื่องเก่าๆความทรงจำเก่าๆสิ่งที่เขาเคยกลัว มันผุดขึ้นมา
รวมถึงแบบว่าคนที่ทะเลาะกันคืนดีเป็นไปได้ไหม
มันจะคืนดีหรือไม่คืนดีไม่รู้แต่ว่ามันจะจบ
จบดีไหม
บางคนก็แยกย้ายบางคนก็เริ่มใหม่
อ๋อเป็นชัดเจน
มันจะเห็นภาพชัดเลยเอาใช้คำนี้แบบนี้นะคะ
โอ้
พวกกุมนะคะฟังดีๆนะคะ
อ่ะฮะ
เผชิญกับความกลัว เผชิญกับสิ่งที่อยู่ในใจเมื่อก่อนเราหนี
อืม อย่าหนี
ปัญหาเมื่อก่อนเราแบบไม่อยากยุ่ง แต่ตอนนี้คือ คุยกันเลย
ชาร์จไปเลยเอาให้จบ
แล้วมันก็จะจบไปในทางที่แบบว่าในทางที่ ขาดกันก็ขาดกันแบบว่าดี
คือเห็นผลลัพธ์ว่างั้นเถอะ
เห็นผลลัพธ์แล้วมันจะไปต่อได้ด้วยไงมันจะไปต่อได้ตรงที่ว่ามันจะได้เงินด้วยไงเพราะว่าพอคุณจบปุ๊บเนี่ยไอ้ดาวคือดาวพลูโตเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาแล้วให้คุณเปลี่ยนให้ได้พอคุณเปลี่ยนได้ปุ๊บสิ่งที่คุณจะได้คือเงินแล้วเป็นเงินอะไรเงินจากคนอื่น
อ๋อ อืม
เงินจำนวนมากๆเงินก้อนบางคนไปขอ กู้หนี้ไม่ใช่กู้หนี้บางคนไปขอเขาเรียกว่าขอกู้ซื้อบ้านต่อยอดไฟแนนซ์ได้หมด
อืม ไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ได้หมดแล้วก็จะเป็นช่วงที
ดีอ่ะ มันเหมือนกั่บเคลียร์ใช่ไหมพี่เคลียร์ให้ทำความสะอาดอ่ะ
เรา คือถ้าเกิดว่าข้างในยังสกปรกอยู่
เออ
แก้วยังสกปรกอยู่เทน้ำอะไรไปฝุ่นมันก็กระจาย
ดังนั้นก็คือแบบว่าถึง
ถ้าน้ำยังเปื้อนกาแฟอยู่เทน้ำเปล่าไปใสแค่ไหนน้ำมันก็ยังดำ
เข้าใจ เข้าใจ get เลยอะ
เก็ตอะไรใช่ไหม
อย่าไปเสียดาย
คือถ้าจบก็ต้องจบ
จบแล้ว
เจ็บก็ต้องเจ็บ
เจ็บ
เลือกเอาระหว่างสะดวกกับปลอดภัย
ใครก็ต้องเลือกปลอดภัยป่ะ
ถูกต้องอาจจะไม่สะดวกในตอนแรก
สะดวกไม่ยิ่งยังนะไม่จีรังนะ
อาจจะไม่สะดวกในตอนแรกแต่ว่าคุณจะปลอดภัยในชีวิต
อ่ะ เริ่มรู้เริ่มชัดแล้วแล้วต่อไปละกลุ่มราศีสิทธิ์สุดท้ายธาตุไฟ
เริ่มชัด ธาตุไฟ
มีอะไรบ้าง
ธาตุไฟสิ่งที่เขาจะได้เริ่มต้นของเขาเนี่ย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างก่อน
ก็จะมีเมษสิงห์แล้วก็ธนู
อ๋อ
เมษสิงห์ธนูเมษเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องใหญ่เรื่องอะไรเรื่องที่เป็นจุดโฟกัสตอนนี้ของเมษเรื่องงาน
อืม
งานไม่ใช่มีงานเดียวด้วยนะ
อือฮึ
งานจะมีทั้งงานประจำและงานที่สร้างชื่อเสียง
ก็เลิศเหมือนกันนะ
เลิศค่ะเมษเลิศค่ะ
เออ
งานที่มีประจำงานที่คุณทำทุกวันสมมติถ้าคุณเป็นลูกน้อง
อืม
ในทำงานบริษัทงานที่คุณทำอยู่ในบริษัทมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อือฮึ อืม
แต่ว่าคุณก็จะมีงานที่ดีอีกอันนึงคืองานที่สร้างชื่อเสียงให้คุณอาจจะเป็นงานแบบว่างาน จ็อบของเราหรืองานอะไรของเราอะไรแบบนั้น
ฝิ่นว่างั้นเถอะ ฝิ่นที่เขาชอบหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วเผอิญงานนั้นเนี่ย โอ้โหเป็นที่ถูกตาต้องใจกับคนหมู่มาก
เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์มะเมธเนี่ย
เป็น ทุกอย่างได้หมด
อ๋อ
คือตอนนี้ มันจะเป็นช่วงที่ว่า เราจะใช้ความสามารถของเราในการทำงาน
อือฮึ
แล้วมันดังแล้วมันดี
อ่ะแล้วราศีต่อไป
ต่อไปราศีสิงห์
อ่ะพี่สิงห์มาละ
ราศีสิงห์เนี่ย ดีใจด้วยเลย
เรื่อง
เงิ
พี่สิงห์มีเงินเลยเหรอ
นสดด้วย
โอ้
อยากจับจ่ายอยากซื้อของ
จากที่รอมานานนี่นะจากที่พี่ริต้าเคยบอกว่าแบบด้านนี้แล้วเนี่ยอันนี้มาแล้วใช่ไหม
รอมานานอยากจะได้โน่น สิงห์โดนไปเยอะสิงห์โดนช่วงระยะเวลานี้สิงห์แบบว่า
เออ
คือเหนื่อยอ่ะคือไม่ใช่ว่าเหนื่อยเพราะตัวเองคนเดียวเหนื่อยเพราะว่าตัวเองเหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าแล้วก็อยากดูแลคนรอบๆด้วยบริวารด้วยอยากดูแลคนที่เราดูแลด้วย
โหยเข้ามาอย่างเงี้ยต้องเสริมมูนะถูกปะ
ถูก สิงห์ได้เงินสดสิงห์ได้ซื้อของ มีเงินจับจ่ายใช้สอยสิ่งที่อยากได้แล้วก็งานที่มันไม่ลงตัวมันจะลงตัว
อืม อือฮึรวมถึงแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือปะ
งานที่ไม่ลงตัวที่ผู้ใหญ่เคยเป็นแบบว่าใช้คำว่า
ไม่ agree อะไรอย่างเงี้ย
หมาหัวเน่า
เออเจ็บกว่าอีกเออ
จะได้ขึ้นแท่นเหมือนเดิมแท่นทองคำฝังเพชร
อืม ขึ้นตั่ง อ่ะ เลิศสิ่ง
ขึ้นบัลลังก์ใช้ตั่งน้อยไปใช้คำว่าบัลลังก์
โอ้สิ่งมาจริงแล้วราศีต่อไปของ
ราศีธนู
ธาตุไฟธนู
ราศีธนูไม่ได้ยิ่งหย่อน สิ่งที่เป็นอันดับหนึ่งเลยสิ่งที่คุณคนจะเห็นเลยคือคุณจะดัง คุณจะมีชื่อเสียงคุณจะสำเร็จ
อุ้ย ชื่อเสียง
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่จุดไหนจุดที่ไปอยู่จุดสูงสุดในชีวิต
ธนูเนี่ยนะในช่วงนี้นะ
จุดอาชีพ ใช่ค่ะ
โหละ
แล้วไม่ใช่ว่าได้แค่นี้นะ
อือฮึ
คือไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะคือหมายความว่าคุณเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
โอ้ยดีอ่ะใน
คุณกินได้ยาวๆไปจนถึงอย่างต่ำเลยเนี่ย6 เดือนคุณมูได้เลยเรื่อง
จากที่ฟังเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย
ค่ามูช่วงนี้แล้วเรารู้เนี่ยพี่ริต้าบอกเลยว่าแบบแต่ละราศีอะโดดเด่นอะไรแล้วค่ามูแล้วให้มันใช่มันชัด
ให้เป็นเรื่องนี้คือพูดง่ายๆอธิษฐานสิจ๊ะอธิษฐานเรื่องไหนเรื่องที่บอกไปนี่แหละ
งั้นบอกเลยใน12ราศีกับ4 กลุ่มธาตุเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ธนูยังไม่ได้พูดหมดนะ
อ่ะ
ธนูพองานดีแล้วเงินได้ด้วย
เลิศ ทั้งสองเด้งงั้นบอกเลยช่วยบอกหน่อยทุกคนต้องอยากรู้ละมูให้ถูกวิธีในแนวทางของ
มูยังไง
Rita Star Connect เนี่ยแล้วแบบว่าแบบทุกราศีมูยังไง ตอนเนี้ยในช่วงเนี้ยเอาตอนนี้เลยอยากได้เงินอะไรเงี้ย
ในตอนนี้นะคือพูดง่ายๆคือ ธาตุมันจะมีดินน้ำลมไฟ
อืม
คุณสำคัญเลยคุณต้องสมดุลธาตุให้ได้ก่อน การสมดุลธาตุคือการทำยังไงก็ได้ให้ครบทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟแล้วเราจะรู้และให้เรารู้ว่าณเวลานี้เราควรไปทางไหนลมพัดไปทางไหนเราจะถึงจะไม่ต้านกระแสมันเลยลมพัดไปทางดาวพุธ
อืม อ่ะลมพัดดาวพุธยังไงพี่
ตอนนี้ลมไปกระแสไปทางไหนกระแสตอนนี้คือกระแสไปทางกันกระแสไปทาง ศุกร์ดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวพุธ
อือฮึ
เพื่อที่จะ นำพาอะไรมาบ้างนำพาเงินนำพาความสุขนำพาสิ่งที่เราชื่นชอบสิ่งที่เป็นความสุขของเรา อัญมณีที่เป็นตัวแทนของสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย
อืมช่วงเนี้ย
คือ rose quartz
อันเนี้ยที่พี่บอกคือ Rose Quartz
rose quartz คือหิน ที่เป็นใช้คำง่ายๆสั้นๆเลยว่าหัวใจ
ครับ หัวใจ
heart เคยเห็นเลข infinity ไหมที่เป็นเลข
เคยเห็นเลข8
8แล้วมันจะมีจุดตรงกลางอ่ะ
อืมจุดที่เชื่อมเหรอ
คือตรงนั้นน่ะ
อ
คือหัวใจเลย
๋อ
rose quartz คืออยู่ตรงนั้น คุณจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปซ้ายไปขวาอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่นอยากจะสื่ออะไรรับอะไรส่งอะไร ตรงนี้
ใช้ยังไงใช้ยังไง
เป็นตัวดึงพลัง
อันเนี้ยที่เห็นเนี่ยตอนเนี้ยก็คือ
ตอนนี้ที่จะอธิบาย
อย่าใช่อธิบาย
ที่ใส่อยู่ตอนนี้คือ rose quartz
อ่ะ ขอดูเลยนะ
อ่าฮะ
โอเคครับพี่สวยเนาะ
คือ rose quartz แล้วทำไมใส่ที่คอเพราะตอนนี้เมื่อกี้ที่บอกไปว่าสื่อสารก็คือการพูดจา
เก๋อ่ะ
ทั้งหลายต่างๆนานาอยู่ที่คอไงคะเพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนดีที่สุดตอนนี้อยู่ที่คอค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ คือสร้อยอันนี้พี่
แล้วสร้อยอันนี้นี่คือว่าของลิต้านี่คือ บอกเทคนิคอีกอันบอกให้ลึกไปอีกนะ
อืม
รับรองคุณไม่เคยมีใครบอกคุณแบบนี้ ปีหน้า ตอนนี้ดาวใหญ่ๆอยู่ที่ Aquarius Season Aquarius คือกุมภ์คือดาวยูเรนัสดาวยูเรนัสสิ่งที่เป็นมงคลของดาวยูเรนัสคืออะไรก็ได้ที่เป็นโลหะ
อืม
เงินทองแต่ต้องเป็นของแท้ๆที่เป็นโลหะไม่ใช่สแตนเลส
อืม
โลหะก็คือโลหะโลหะที่มาจากธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืมพลาสติกไม่ได้นะ
เข้าใจ ไม่ได้
ต้องโลหะนะ
ต้องโลหะ
ซิล
มันถึงจะเสริมกันไงเพราะว่าตอนนี้คือ
เอาเสริมกับ
ยูเรนัสคือสิ่งที่ทำให้เกี่ยวกับโลหะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงปีหน้าสิ่งที่คุณเริ่มตอนนี้ทำไมถึงพูดถึงยูเรนัส เพราะสิ่งที่คุณเริ่มตอนนี้จะเป็นการกินยาวไปจนถึงช่วงที่นั้นเลยช่วงปีหน้า
หมายความว่า มูในช่วงนี้ใช้สร้อยแบบนี้ถูกไหม
ได้ยาวๆ
กี่บาทอะพี่
ให้ลองทายก่อนนะไอ้ให้บอกเทคนิคบอกลักษณะก่อน
ไม่อะมันเป็นเงินด้วยแล้วเป็นแบบ
เป็นเงินนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเงินทั้งหมดแล้วก็ทำได้3สี
เออ
ทำเป็นเงินก็ได้ทองก็ได้ rose quartz pink gold ก็ได้แล้วก็ด้านหลังจะมีดาวครบทั้ง12 ราศี
ทองก็ได้พิง คอสโก อัญมณี12 ราศีนี้ก็คือของจริง
มีดาวครบแล้วก็อัญมณีของทั้ง12ราศีของจริงอยู่ในตำแหน่งจริงๆแล้วตรงกลางคือ rose quartz
อ่าฮะ
แล้วแต่ละเม็ดของเราถ้าจับดูจะรู้สึกว่าเราจะรู้สึก cold feeling คือเราจะรู้สึกเย็น
อือฮึ
เพราะว่าเขาอยู่ใต้ดินอยู่อะไรมาตลอดเขาจะรู้สึกเย็น
อันนี้หลักการการออกแบบนี่คือพี่ริต้าคิดค้นเลยหรือว่ายังไง
เองค่ะคิดเองค่ะ
อืม
แล้วก็ชาร์จพลังมาแล้วเรียบร้อย
อือฮึ
แล้วในแต่ละปีคุณรู้ไหมว่าอันนี้ลึกลงไปอีกในแต่ละปีมันจะมีวันของแต่ละราศีว่าวันไหนควรจะเอาหินมาชาร์จพลังวันไหนบ้าง
อือฮึ
วันไหนทรงพลัง
เดี๋ยวบอกต่อไปแล้วกันนะ
หินทุกอันนี่คือ หินทุกอันจากลิต้าทำผ่าน พิธีกรรมอันนั้นมาหมดแล้ว
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าคนถามว่าอยากจะได้แบบนี้ได้ไหมบอกได้ค่ะถ้าอยากได้แบบนี้ 3,990 ได้เงินแท้ๆได้แบบนี้ครบแบบนี้เลย
อือฮึ อือฮึ
3,990 แต่ก่อนที่จะทำให้คุณคือจะดู
ต้องดูก่อน
จะแถมให้ก่อนคือว่า
อ๋อ
ต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณมาจะดูให้อย่างละเอียดก่อนแล้วก็จะบอกว่าอัญมณีของคุณคืออะไรบ้างนอกจาก
วิธีใช้
rose quartz แล้วมีอะไรอีก
อ๋อ
แล้ววิธีการมูอย่างไรวันไหนคือวันที่คุณมูได้
มันจะลึกของแต่ละคนอีก
ลึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันสักคนเดียว
ไม่เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยค่ะว่าช่วงเนี้ยใช้อ่ะโดยภาพรวมอ่ะแล้วโอเคเห็นผลก็คือเส้นนี้ยังเห็นผล rose quartz ในช่วงนี้
ชัดมากเพราะ
ช่วงนี้เลย
เราไป go with the flow ไง
อ๋อ
เราไม่ได้ต้านกระแสไง เราไม่ได้โง่ไง
โอเค
คือแล้วเวลามีน้อยเรา เมื่อกี้ตัดคำว่าไม่ได้โง่เอาตัดออกมานะ
อือฮึ
คือเวลามีน้อยคือ มัวแบบคลำทางไม่ได้แล้วเอาสูตรสำเร็จไปเลยแบบมาม่าแค่เทน้ำร้อนกินได้เลย
อันเนี้ยมีเส้นนี้นะ แล้วก็แบบ วิธีใช้ก็คือแบบว่าความเชื่อศรัทธา
ศรัทธาใช้พลังงานความศรัทธาเป็นตัวดึง
แต่เห็นพี่ริต้าบอกว่าหินเนี่ยมันมีท่านมีพลัง
มันมีพลังอยู่แล้วเขามีพลังอยู่แล้วหินแต่ละเม็ดแต่ละแบบเขาจะมีการช่วยเหลือการ ลักษณะคุณลักษณะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อือฮึ
แต่ละราศีควรจะเป็นหินแบบนี้อย่างเช่นธาตุไฟหินประจำธาตุไฟเวลาเราชาร์จพลังเราจะไปชาร์จกับพระจันทร์เหรอไม่ใช่
อ๋อหมายความว่าถ้าคุณเป็นไฟคุณมีเอางี้ง่ายๆตอนนี้คุณมีสร้อยเส้นเนี้ยแล้วคุณเป็นธาตุไฟอ่ะคุณต้องไปชาร์จกับอะไรคุณไปขอพลังจากอะไร
ต่างกันหมดเลย ถ้าเป็นสร้อยเส้นเนี้ยชาร์จกับพระจันทร์ได้
คนธาตุไฟ คนธาตุไฟใส่
ใส่ได้ชาร์จกับพระจันทร์ได้ถ้า
อาบแสงจันทร์อ่ะ
คือเราจะชาร์จไม่ชาร์จกับยังไงเนี่ยให้ดูที่หิน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าหินของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราจะให้ไปลักษณะว่าแต่ละราศีเป็นหินไหนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดหินของคุณเป็นหินประจำราศีแล้วอะ
ไม่แต่ตอนเนี้ย rose quartz ก่อนอันเนี้ยเมษเนี่ยหรือธาตุไฟเนี่ยชาร์จกับพระจันทร์
ใส่ได้ไหมใส่ได้ชาร์จกับพระจันทร์
แล้วก็ชาร์จอ่ะแล้วต่อไป
แต่ว่า
แต่ว่าอีก
วันที่ชาร์จ
อ๋อระบุวันชาร์จอีก
คุณจะต้องเป็นเวลาของคุณและคุณจะต้องมีจุดเทียน
เดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกซีซั่นหนึ่งหรืออีกคลิปต่อไปนะ
จุดไฟ คือมันละเอียดมากคืออยากจะบอกว่า
แต่ตอนนี้ใช้ไปเหอะใช้แล้วดีแต่มูลึกอีกเดี๋ยวพี่ลิต้ามาบอกไหนไม่
คือเขาเอาพูดง่ายๆไอ้ที่ว่า 3,990 เมื่อกี้เนี่ยจะบอกหมด
โอเคขออีกสามธาตุได้ปะให้ปะ
อีก3ธาตุ
ก็เนี่ยรู้ละกลุ่มธาตุไฟเนี่ยใช้ rose quartz หรือสร้อยชิ้นเนี้ยแล้วไปมูกับแสงจันทร์
คือทุกธาตุได้หมดแล้วจะบอกวันให้ว่าวันไหนแล้ววันไหนมั่วๆไม่ได้นะ
เข้าใจแต่ตอนนี้อยากได้นิดนึงก่อนธาตุเนี่ยธาตุไฟเนี่ย
ว่า
rose quartz เส้นเนี้ยมูด้วยพระจันทร์และธาตุน้ำอ่ะมูด้วยมูยังไงใช้สร้อยเส้นนี้แล้วจะมูไง
ทุกราศีตอนนี้
อ่ะ
มูวันพระจันทร์คือพูดง่ายๆเรามูได้ทุกวัน
อ่ะ
มูได้ทุกวันคืออะไร
แต่ จะเอาสุดอ่ะจะเอาสุดอ่ะ
มันมีอย่างนี้
อืม
อยู่เทคนิคก็คือว่าการส่งพลังงาน
อืม
เวลาที่เราได้อะไรดีๆได้เงินดีๆหรือว่าเรามีความสุข จับ
อืม
ส่งพลังงานไปให้เขา พลังงานของความสุข
อืม
แล้วทุกสิ่งที่เราส่งไป เขาได้รับนะคะเรามองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีนะคะมีนะคะ
โอเค งั้นหมายความว่าตอนเนี้ยทุกธาตุใช้ได้
แล้วโดยเฉพาะเรื่องเงินกับความรัก ส่งมาเลย
เออ
เพราะว่าคือเขาเป็นตัวแม่เหล็กดูดตรงนี้อยู่แล้วโดยตรงไงคะ
กี่วันได้ผล
ใช้คำกี่วันได้ผลเหรอใช้คำว่า คุณต้องมีความ พลังที่คุณส่งไปความศรัทธาที่คุณส่งไปคุณต้องเต็มที่แต่ว่าสิ่งที่บอกไปเนี้ยถ้าคุณทำแล้วคุณศรัทธาเต็มที่เมื่อกี้ที่บอกไปอ่ะคุณเห็นผลเลยวันที่20กันยานี้เลย
20 กันยานะ
เริ่มต้นเลย
สั่งยังไง
เริ่มต้นเลยแล้วก็ นี่แค่เริ่มต้นแล้ววันที่ 18ตุลา16ตุลาคุณเห็นผลอีก
เข้าใจ เริ่มจะสั่งซื้อยังไงบอกหน่อย
สั่งฉันอยากจะซื้อฉันขี้เกียจไม่ได้แล้วใช่ไหม
เอออยากมันต้องมีแล้วอ่ะมันต้องใช้อ่ะ
สั่งซื้อตอนนี้มันสั่งทำ อาจจะต้องรอนิดนึงแต่ไม่นานมากเพราะว่าทำทีละอัน
เข้าใจ
หินแต่ละเม็ดไม่เท่ากันไม่ได้มาจากโรงงานปั๊มมาตึ๊ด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 ไม่ใช่
งั้นเอาอย่างนี้กันใคร
ฝังมือหมด
สนใจเนี่ยก็ไปติดตามในเพจถามใน inbox มาแล้วเดี๋ยวจะดูให้อย่างนี้แล้วกันเนาะ
เอาอย่างนี้ถามมาแล้วจะบอกให้คุณอย่างละเอียดว่าไม่ใช่ว่าแค่นี้ อะไรที่คุณจะต้องรู้ตัวแม้กระทั่งตัวเลขของคุณวันไหนที่ควรจะต้องวันนี้เดือนนี้วันนี้ เดือนนี้วันไหนที่จะต้องม
อืมู
แบบเต็มที่วันไหนแบบที่ชาร์จพลัง
อือหือ
วันไหนที่ถ้าเกิดจะเรื่องเงินทองวันไหนคุยได้วันไหนคุยไม่ได้จะมีปฏิทินให้เลย
หมายความว่าโอ้โหง่ายๆได้สร้อยและได้แผนผังชีวิต
มีปฏิทินให้
เลิศ งั้นเดี๋ยวให้ทุกคนไปตามต่อแต่ตอนนี้ก็คือช่วงนี้ก็รู้แล้ว12ราศีรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วก็สิ่งที่เป็นเครื่องรางแน่นอน
ปฏิทิน
Rose Quartz
Rose Quartz
เป็นสร้อยและยิ่งเป็น Rose Quartz
แล้วใส่เมื่อไหร่ก็ได้
อือหือ
คือคิดอะไรไม่ออก
อันนี้ยูนิเซ็กอยู่ใช่ไหม
คิดอะไรไม่ออก Rose Quartz
ยูนิเซ็กหน่อยอยู่ใช่ไหมผู้ชายได้ผู้หญิงได้โอเค
ได้หมด ได้หมดแล้วแม้กระทั่ง
LGBT ได้หมดเลย
ได้หมดแล้วเราสังเกตเห็นรูปทรงไหมคะรูปทรงก็มีส่วน
อือหือ
ทำไมถึงจะต้องเป็นตรงจี้ทำไมถึงเป็นรูปนี้
อือหือ
เพราะว่าเราก็จะสมดุลพระอาทิตย์กับพระจันทร์ด้วย
โอเคงั้นก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงให้ทุกคนไปตามในเพจ
จะสั่งแล้วนะใช่ไหม
และอยากสนใจอะไรก็เดี๋ยวว่ากัน
add ไลน์ก็ได้ค่ะ
add ไลน์อะไรพี่
@RitaStarConnect
โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่ริต้านะครับ
อือฮึ ค่ะ
อวยพรอะไรนิดๆหน่อยๆก็ขอกำลังใจหน่อยพี่ริต้าไหนๆพี่ริต้าก็รู้เรื่องดวงดาวทั้งจักรวาลไปละขอกำลังใจให้12ราศีหน่อย
เอาอย่างนี้นะคะเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆคนดีๆสิ่งดีๆเจอกับคุณนับแต่นี้และตลอดไปค่ะ
ขอบคุณพี่ริต้ามากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอข้อมูลนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยต้องมีอีกเยอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบายพี่ริต้า
สวัสดีค่ะ